แซ่บนะคะ ลองไม่จิ้มอะไรนะคะ ดูนะคะ นี่ค่ะ Lookhnon Eating วันนี้มาพบกับทุกๆท่านอีกเช่นเคยนะคะวันนี้เรานำพวกผลไม้นะคะมาทานนะคะซึ่งวันนี้ก็ที่เห็นอยู่ก็จะเป็นแอปเปิ้ลเขียวนั่นเองนะคะแอปเปิ้ลเขียววันนี้มาแบบเป็นฝานๆนะคะแล้วก็จะมีเนี่ยค่ะเขาเรียกว่ามะม่วงหาวมะนาวโห่นะคะมีประโยชน์มากมายเลยนะคะบางท่านอาจจะกินยังไม่ค่อยได้นะคะเพราะว่ามันจะมีรสชาติเปรี้ยวอมฝาดนั่นเองนะคะแต่ใดๆเราก็จะมีในส่วนของอันนี้นะคะเป็นพริกเกลือนะคะผสมน้ำตาลกับเกลือนะคะเพื่อทำให้เราทานง่ายขึ้นนะคะสำหรับคนที่ มีปัญหาเกี่ยวกับความหวานนะคะไม่แนะนำให้ทานนะคะควรที่จะทานเฉพาะเป็นพริกกับเกลือก็ได้นะคะไม่ต้องใส่น้ำตาลนะคะยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะเข้าสู่นะคะ Lookhnon Eating นะคะวันนี้ผลไม้ของเราน่าทานมากมายเลยนะคะเราทานผลไม้ ในส่วนของมื้ออาหารแต่ละวันนะคะเพื่อสุขภาพร่างกายของเรานะคะวันนี้ล้างมือสะอาดแล้วนะคะเราก็จะมาเริ่มทานกันเลยนะคะทุกๆท่านนะคะเริ่มต้นจากอันไหนก่อนนะคะเป็นนะคะ อันนี้ปอกเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ล้างสะอาดแล้วนะคะลูกหนอนจะล้างด้วยการแช่น้ำเป็นเบกกิ้งโซดานะคะใช้ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะต่อน้ำครึ่งกระมังนะคะแล้วก็แช่ผลไม้ทิ้งไว้ประมาณสิบห้านาทีแล้วก็ล้างน้ำเปล่าให้สะอาดอีกประมาณ สามถึงสี่ น้ำนะคะล้างทั้งหาวมะนาวโห่นะคะแล้วก็ล้างทั้งแอปเปิ้ลเขียวนะคะ มาทานกันได้เลยนะคะ ลองทานแบบไม่จิ้มอะไรนะคะ รสชาติก็ดูโอเคนะคะ มันจะหวานอมเปรี้ยวนิดนึงนะคะ ซึ่งแอปเปิ้ลเขียวเนี่ยเป็นผลไม้ซึ่งน้ำตาลน้อยนะคะ คนที่เป็นเบาหวานทานได้ดีนะคะรองฝรั่งนะคะแล้วก็แก้วมังกรนะคะ เราลองจิ้มดูนะคะ เป็น พริกเกลือแต่ว่าลูกหนอนผสมน้ำตาลไปนิดนึงนะคะน้ำตาลทรายแดงนะคะ เนี่ยค่ะ แซ่บๆนะคะ ใช้ได้เลยนะคะ ลองดูมะม่วงหาวมะนาวโห่นะคะ นี่ค่ะ ลูกจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่คือมันเริ่มสุกแล้วนะคะ ถ้าดิบก็จะเป็นสีเขียวนะคะ ต้นมันคล้ายๆกับต้นมะนาวนะ ทุกทุกคนเคยเห็นต้นมันหรือเปล่านะคะ ทานแบบลองไม่จิ้มอะไรนะคะ มันจะออกเปรี้ยวๆฝาดๆนะคะ แล้วก็มีเม็ดด้วยนะคะ ต้องคายเม็ดออกนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราลองจิ้มดูนะคะ ใช่ค่ะ มันจะฝาดๆเปรี้ยวๆนะคะ จะลำบากตรงที่เม็ดเม็ดนะคะ มีเม็ดประมาณ สามถึงสี่ เม็ดอยู่ข้างในนะคะ จะค่อนข้างกินลำบากนิดนึงนะคะ นะคะ เนื้อสวยๆนะคะ คนก็เอาบางคนก็เอาไปปั่นทำน้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่ได้นะคะ แบบนี้นะคะ เขาเอาจะเอาไปปั่นนะคะ แล้วก็ทำเป็นสกัดเป็นน้ำนะคะ น้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่นะคะ เนื้อสวยนะคะ แต่ค่อนข้างจะกินยากนิดนึง มันเป็นเม็ดอยู่ข้างในนะคะ เนี่ยค่ะ ทานแอปเปิ้ลนะคะ แอปเปิ้ลจิ้มพริกกับเกลือก็อร่อยนะคะ เป็นผลไม้ที่รสชาติอร่อยนะคะสำหรับแอปเปิ้ลเขียวนะคะ มันจะไม่หวานเหมือนแอปเปิ้ลแดงนะคะ แล้วก็มีประโยชน์ต่อสุขภาพนะคะ เขาบอกว่าเทคนิคของการปอก แอปเปิลแล้วไม่ให้ สีออกคล้ำๆนะคะ ก็คือเอาไปแช่ในน้ำเกลือนะคะ เวลาเนื้อที่ปอกเนี่ยแม้จะเวลาผ่านไปนะคะ เนื้อของเขาก็จะเป็นสีขาวอยู่นะคะ ถ้าเราไม่แช่เนี่ยมันจะเป็นสีดำๆนะคะ อันนี้ลูกหน่อยไม่ได้แช่นะคะ ล้างให้สะอาดแล้วก็ไปแช่ตู้เย็นไว้ก่อนนะคะ ก่อนที่จะทานนะคะ จะทำให้มันสดฉ่ำนะคะ พริกอันนี้เป็นพริกขี้หนูแห้งนะคะ ค่อนข้างจะเผ็ดนิดนึง เนี่ยค่ะ มากินมะม่วงหาวมะนาวโห่กันต่อนะคะ น่าจะกินทีละหลายๆลูกเลยนะคะ เพราะว่ามันต้องคายเม็ดออกนะคะ ตอนแรกนึกว่าไม่มีเม็ดนะคะ เพิ่งเคยกินครั้งแรกนะคะ เคยกินแต่พวกน้ำนะคะ เนี่ยค่ะ จิ้มไปเลยนะคะ ฝาดๆนะคะ เพื่อวิตามินซีนะคะ ท้องไวนะคะ เพื่อวิตามินซีนะคะ ท้องไวนะคะ อีกพวงหนึ่งนะคะ จิ้มให้มันแซ่บๆก่อนนะคะ นี่ค่ะ เสิร์ฟค่ะ จิ้มต่อนะคะ ค่ะเหลือสองชิ้นนะคะ รู้สึกว่าวันนี้เผ็ดจะเผ็ดไปนิดนึงนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็เป็นผลไม้ ซึ่งเคยกินเป็นครั้งแรกนะคะสำหรับมะม่วงหาวมะนาวโห่นะคะ เทคนิคของการกินครั้งต่อไปน่าจะต้องเอาเม็ดออกก่อนนะคะ จะได้สะดวกต่อการกินนะคะ ไม่งั้นต้องคายเม็ดออกนะคะ แล้วก็ อันนี้อร่อยมากๆเลยนะคะสำหรับ แอปเปิ้ลเขียวนะคะ คู่กับพริก เกลือนะคะ แต่พริกวันนี้เป็นพริกขี้หนูนะคะ เลยเผ็ดไปนิดนึงนะคะ ตอนนี้ปากเริ่มที่จะแดงออกมาแล้วนะคะ ก็ยังไงก็เป็นผลไม้ที่มีประโยชน์ทั้งสองอย่างเลยนะคะ ลองหามาทานกันนะคะ วันหนึ่งถ้าเราทานอาหารแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ เติมผักผลไม้ทานไปด้วยนะคะ เพื่อประโยชน์ต่อร่างกายนะคะสำหรับวันนี้นะคะ Lookhnon Eating ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ แชร์ไปทั่วทุกโลกเลยนะคะ เพื่อให้เห็น Lookhnon Eating นะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ว่าครั้งต่อไปจะนำอะไรมาให้กินอีกนะคะ ยังไงวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ love love ทุกๆท่านนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย